สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับรายการทำไปเรื่อยค่ะ
ทำไปเรื่อย ก็วันนี้นะคะเราจะไป mix and match ของในเซเว่นกันนะคะ ว่าอะไรจะจึ้งไม่จึ้งค่ะ
ครับ โดยที่พวกเราสี่คนนะครับ ก็จะเลือกวัตถุดิบกันในเซเว่นเนาะแล้วก็จะทำเป็นเมนูของตัวเองครับ
เดี๋ยวเราจะแยกกันไปใช่ไหมปอน
ใช่
ได้ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะไปเลย
ไปกันเลยบาย ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังเดินไปเซเว่นกันค่ะ เซเว่นนะคะ ที่เราจะไปก็คือเซเว่นตรงข้ามมอของเราได้เองค่ะ
จริงเหรอแพนด้า
จริงค่ะ
จริงเหรอ
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในเซเว่นเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะซื้ออะไร ตอนนี้นะ ความคิดของแพนเลยอะคือแพนต้องการข้าว ข้าว นี่ไงแพนเจอข้าวแล้ว เห็นปะ เราเอาอันไหนดีอะ เอานี้ดีกว่าแพนขออนุญาตนะ ในน้ำแร่เอาน้ำแร่ดีกว่าเนาะ อันนี้ดีกว่า ทุกคนแพนได้บทสรุปแล้ว และนี่ค่ะ แพนครบแล้ว น่าจะครบคนแรกแล้วมั้ง
นะเราจะเพิ่มความอร่อยด้วย ไข่หวานย่าง หนังไก่
ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเอา ทำของหวานนะคะ ด้วยการ หยิบรังเยเน่นะคะหนึ่งชิ้นนะแล้วเราก็จะไปเอาโยเกิร์ต
มามาเบนเดี๋ยวเขาถือให้
ของอันนี้เป็นโยเกิร์ตน้ำผึ้ง ถ้าของหวานก็จะเป็น ของหวานน้ำผึ้งก็จะมีวิตามินจาก นี่แค่นี้ของเราก็จะครบแล้ว ซึ่งมันเป็นของหวานที่ดูแลสุขภาพได้ด้วย บ๊ายบาย
นี่เราก็ได้น้ำแข็งกันมาแล้วนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ เดี๋ยวเผื่อเอาไว้ใส่น้ำใส่ พวกท็อปปิ้งด้วยนะคะ ไปกัน ก็ นี่สิ่งแรกเลยก็คือคอฟฟี่เลสโต นะคะ เป็นเอ่อเป็นแบบโซดานะคะ อาโตะรสลิ้นจี่เชื่อว่าต้องมี นี่ค่ะ เยลลี่ขาดไม่ได้เลย
ค่ะของแพนด้านะคะ ก็มีข้าวมีทูน่านะคะ มีน้ำสลัดแล้วก็มีสาหร่าย เรานะคะจะเริ่มจากการนี่ค่ะ ข้าวร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็เอาทูน่านะคะ ใส่ลงไปในข้าวเดี๋ยวแพนจะเปิดทูน่านะคะ แพนเนี่ยเลือกใช้ทูน่าสูตรน้ำแร่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้สูตรเกลือค่ะ มันก็จะแบบเค็มเกินไป
ครับของปองก็จะมีข้าวนะครับ แล้วก็ไข่ออนเซนครับ แล้วก็จะมีไข่หวาน แล้วก็มีผักโขมอบชีส แล้วก็มี น้ำสลัดซีซ่าด้วย แล้วก็ไฮไลท์สำคัญตัวนี้เลย หนังไก่ เพราะจะเพิ่มความกรอบในการกินด้วย
วันนี้เราจะมาทำ น้ำซึ่งเรายังไม่ได้คิดชื่อเมนูเลยแต่เราลองมาดูกันว่า
ลงเลย ว้ายของอีแป้งสวยมาก ว้ายเหมือนกันเลย
ต่อไป เหลืองานกลุ่มพวกเราสามคน
นี่ก็คือเมนูของหวานนะคะ ที่จะทำในวันนี้นะคะ
เรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าแต่ละจานเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างพอเอามา mix กันนะคะ เริ่มที่เมนูของคนแรกจิ้มมาเลยเอาของ เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดี เฮ้ย
เอาดีอร่อยไหม
โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับการทำไปเรื่อยของเรานะคะนั่นก็คือการ mix อาหารในเซเว่นนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่อยากจะลองอยากจะลองทำตามก็สามารถจะลองทำตามกันได้เลยนะคะ ก็พิกัดที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะแถวบ้านได้เลยค่ะ
ใช่
สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย